สวัสดีจ้า วันนี้เราจะพามาเก็บลูกพรุนไปทำแยมกัน เราจะหาเอาลูกนิ่มๆ ลูกที่เขายังไม่นิ่มเราก็จะยังไม่เอาค่ะ เยอะมากเนี่ยค่ะ ดกจริงๆเลย ดกมากๆ วันนี้เราจะลองทำก่อนสัก หนึ่งกิโลค่ะ เราจะยังไม่ทำเยอะ เดี๋ยวพามาเก็บวันหลังนะคะ บ๊ายบาย